จิราพร สินธุไพร เลือดเนื้อเชื้อไขของพี่น้องชาวอีสานค่ะ เป็นลูกสาวเป็นลูกหลานของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ให้กับเผด็จการอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะพี่น้องที่เคารพทุกท่านต่างๆ แบบแลนด์สไลด์ทิ้งคู่แข่งบ่เห็นฝุ่นค่ะ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งเทื่อนี้ 14 พฤษภาคมค่ะ ให้พี่น้องซอยกันปักธงเพื่อไทย ปักธงประชาธิปไตย การเลือกตั้งเทื่อนี้ค่ะ พรรคเพื่อไทยประกาศส่งผู้สมัคร ว่าเพิ่นยังโสดเลยค่ะ เพิ่นเฮ็ดงานให้พี่น้องได้อย่างเต็มที่ แค่ชื่อท็อปนี่ก็กินขาดเลยค่ะพี่น้อง ชื่อท็อปแปลว่าสูงสุด แต่ว่าค่ะ ขอเป็น ส.ส. เป็นตัวแทนพี่น้องอีกเทื่อนึงได้บ่ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพทุกท่านที่เป็นประชาธิปไตยที่กินได้ พี่น้องเห็นนโยบายพรรคเพื่อไทยออกมาแล้ว ตื่นตาตื่นใจตั้งแต่ชุดแรกบ่ค่ะ พี่น้องจื่อได้บ่ค่ะว่า ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลภายในปี 2570 ค่าแรงขั้นต่ำ 600 บาทต่อวัน เงินเดือนปริญญาตรีขั้นต่ำ 25,000 บาท แล้วก็มีนโยบายชุดใหม่เป็นที่ฮือฮาค่ะ มื้อนี้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐา ทวีสิน คุณอุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ชินวัตร จะปราศรัยให้พี่น้องได้รับทราบ โ ดยเฉพาะดิจิตอลวอลเล็ตนะคะ เงินดิจิตอลที่สิเข้าในให้พี่น้องนะคะ คนละ 10,000 บาท ดีบ่คะพี่น้อง บ้านใดมีผู้เดียวก็ได้ 10,000 ค่ะ บ้านใดมีสองคนได้ 20,000 บ้านใดห้าคนได้ 50,000 บ้านใด 10 คนก็ได้ 100,000 บาทค่ะพี่น้อง บอกว่าทุกนโยบายตั้งแต่พรรคไทยรักไทย พรรคพลังประชาชน จนเป็นพรรคเพื่อไทย พรรคประกาศกันไปแล้ว เฮ็ดได้ทุกนโยบายแม่นบ่คะพี่น้อง บ่คือลางพรรคเลยค่ะ มาหาเสียงกับพี่น้องไว้ ตอนปี 62 บอกว่าเป็นรัฐบาลค่าแรง การเปลี่ยนรัฐบาลค่ะพี่น้อง ถ้าเปลี่ยนรัฐบาลบ่ได้ค่ะ นโยบายต่างๆที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้บ่สามารถเฮ็ดได้ ชีวิตพี่น้องบ่สามารถเปลี่ยนแปลงไปจาก 8-9 ปีที่ผ่านมาได้ และถ้าเราจะเปลี่ยนรัฐบาลมีทางเดียว คือพี่น้องต้องเทคะแนนให้พรรคเพื่อไทยแบบถล่มทลายเท่านั้นค่ะ ส.ที่สังกัดพรรคการเมืองนั้นจะไปยกมือให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าพี่น้องเลือกพรรคอื่น น้ำบ่สามารถรับประกันได้ว่าเพิ่นสิไปยกมือให้ผู้ใดเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นรัฐบาล เพราะในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา การเลือกตั้งปี 2562 พี่น้องก็เห็นมาแล้ว มีหลายพรรคการเมืองมาขอคะแนนพี่น้อง บอกว่าถ้าชนะการเลือกตั้งได้เป็น ส.ส. แล้ว สิไปยกมือให้พรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรี ให้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ฮอดยามพอได้เป็น ส.ส. ไปยกมือให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจ่อยค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องจื่อดีๆเลยค่ะ เลือกพรรคอื่น ไม่สามารถรับรองได้ว่าจะไปให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ถ้าเลือกท็อปสถาพรและน้ำจิราพรเบอร์ 3รับประกันได้ว่านายกรัฐมนตรีมาจากพรรคเพื่อไทยแน่นอนค่ะพี่น้อง ทั้งพรรคให้แลนด์สไลด์ทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะขอบพระคุณค่ะพี่น้อง แลนด์สไลด์จะเป็นการตอกฝาโลงชีวิตทางการเมืองพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทันทีค่ะ